ดูดราม่าทางม้าลายกันหน่อยคุณผู้ชมคะ เอ๊ะทำไมถึงเป็นดราม่า มีทางม้าลายก็ดีแล้วนี่ จะได้ข้ามถนนกันอย่างปลอดภัยนะคะ แต่มาดูค่ะ มาดูทางม้าลายอันนี้ไปด้วยกัน
อืม
เขาบอกว่ามันอยู่ตรงกับทางเข้าออกหมู่บ้านเลย
ค่ะ
ทางเข้าออกหมู่บ้านแปลว่ารถมันต้องวิ่งตรงนี้นะคะ รถเนี่ยเห็นไหมคะซอยนี้รถต้องเข้ารถต้องออก
ใช่
แต่ดูสิคะ ข้ามถนนมาปุ๊บคุณคุณเจอกับรถมาทางนี้ข้ามมาทางนี้ชนกันเลย ชนกันแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมมาดูหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าข้ามไปแล้วยังไม่พอนะ ยังมีต้นไม้อีก คนก็เลยงงว่าอยากเห็นหน้าคนสร้างเลย ว่าทำไมมาสร้างตรงนี้นะคะอ่ะมาดูกันหน่อยค่ะ ทางม้าลายพิศวงอันนี้นะคะคุณผู้ชม เพจอีซ้อขยี้ข่าวเขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ เขาบอกว่าทางม้าลายแหวกแนวมากๆเลย สุดแหวกกับทางม้าลายบนถนนแพรกษา ทาสีทางม้าลายตรงกับทางเข้าปากซอย เมื่อเดินเข้ามาถึงเกาะกลาง ก็ต้องฝ่าต้นไม้เนี่ย
ใช่
ข้ามไปอีกขึ้น
มันไม่ใช่ทางเดินนะตรงกลางอะมันเป็นต้นไม้
อันนี้เรากำลังแบบเข้าค่ายผ่านฐานอะไรกันอยู่หรือเปล่านะคะ ทีมข่าวก็ไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะจากเพจอีซ้อขยี้ข่าวใช่ไหมเห็นภาพแล้วก็ต้องไปดูของจริง
ค่ะ เออ
นี่อ้าวจริงๆด้วยนะ ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะ
แล้วแล้วแทนที่ไอ้ตรงที่ข้ามทางม้าลายไปแล้วตรงที่เป็นต้นไม้มันควรจะเว้นช่องไหม
อ่ะ
ให้คนได้เดินอะ
อันนี้เหมือนต้นไม้มาก่อนใช่ไหมน่าจะต้นไม้มาก่อนแล้วก็ทางม้าลายมาทีหลังไม่รู้ว่าไปคุยกันยังไงนะคะคนปลูกต้นไม้คนทาสีทางม้าลายต้องคุยกันแล้วนะคะอยู่ที่ปากซอยเทศบาลบางปูสามสิบแปดค่ะอยู่ท้ายบ้านใหม่เมืองสมุทรปราการนะคะที่นี่เนี่ยอยู่ตรงกับทางเข้าออกของซอยแพรกษาเมืองใหม่สองพอดิบพอดีเลยคุณผู้ชมบริเวณเกาะกลางยังมีต้นไม้ที่ปลูกไว้เพื่อความสวยงามอีกแปลว่าถ้าคุณผู้ชม พ้นจากรถที่ออกจากซอยมาได้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมรอดพ้นมาได้แล้วจนข้ามถนนมาถึงเกาะกลางแล้วคุณผู้ชมต้อง challenge ตัวเองอีกต้องก้าวขาข้ามต้นไม้ตรงนี้ไปอีกนะคะคุณผู้ชมก็สร้างความลำบากลำบนจริงๆเขาบอกว่าปกติเนี่ยมันก็ไม่ควรไม่ควรสองจุดเลยไม่ควรมีต้นไม้และทางม้าลายมันไม่ควรตรงกับซอยแบบนี้ไม่ควรตรงกับทางเข้าซอยแบบนี้นะคะคุณผ่องศรีอายุห้าสิบเก้าปีบอกว่าทางม้าลายเพิ่งมา
มาฝ่าต้นไม้ ค่ะ
ทางม้าลายเพิ่งสร้างค่ะแต่ตรงนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีใครเดินหรอกเขาก็จะเดินออกทางหน้าหมู่บ้านมากกว่าทางประตูสองไม่ค่อยมีคนเดินนะคะทางด้านของคุณณัฐพงษ์หลวงเรืองค่ะบอกว่าข้ามยากจะตายเพราะนอกจากจะมีรถออกจากซอยมันยังมีรถเลี้ยวเข้าซอยด้วยอย่าลืมนะคะชาวบ้านเขาสะท้อนยังไงกันบ้างไปฟังกันค่ะ
แต่ตรงนั้นก็ไม่ค่อยมีคนเดินเขาจะออกทางนี้มากกว่า
อ๋อส่วนมากจะออกประตูหนึ่งมากกว่าใช่ไหมคะประตูสองจะไม่ค่อยมีใครเดิน
ใช่
แล้วคุณป้ามีความคิดเห็นว่ายังไงครับมันเหมาะเหมาะสมไหม
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่
<laughs>
อ๋อแต่โดยโดย
ก็เหมือนสะพานลอยอ่ะ
อ๋อเหมือนสะพานลอยก็คือก็ไม่ค่อยมีใครข้าม
เออ ใช่เพราะที่จริงเขาต้องทำตรงนี้
อ๋อแต่เขาไป
ตรงเนี้ยคนข้าม
อ๋อแต่ก็เธอไปทำตรงนู้นอืม
อืม
ตรงนี้ก็จะข้ามยากเพราะรถมันมีรถเลี้ยวมาด้วยครับมันก็จะลำบากหน่อย
แล้วเราที่ว่ามันมีต้นไม้อยู่ตรงเกาะเกาะกลางค่ะมันเป็นอุปสรรคไหมคะในการข้ามถนน
ก็ อุปสรรคอยู่นะครับ
แล้วพี่คิดว่าทางอ่าทางม้าลายตรงเนี้ยอันตรายไหมพี่
อันตรายไหมเหรอก็อันตรายนะครับ สำหรับเวลาพวกรถเข็นอย่างเงี้ยอาจจะลำบาก
แล้วแล้วมีคนใช้เยอะไหมคะ
คนใช้เหรอส่วนมากเขาจะข้ามฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อ
ตรงตรงซอยหนึ่งใช่ไหม
ข้ามข้างหน้า ใช่ใช่ใช่ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็เลี่ยงไปไปข้ามไปเข้าหมู่บ้านทางอื่นกันส่วนทางม้าลายเนี่ยเขาไม่ใช้กันเลยนะส่วนใหญ่คนจะเลยกระเถิบไปตรงหน้าธนาคารแล้วก็ข้ามกันทั้งที่มันอาจจะดูอันตรายที่ไม่ได้ข้ามทางม้าลายแต่ประชาชนบอกว่ารู้สึกปลอดภัยกว่าเพราะทางม้าลายอันเนี้ยมันทำออกมายังไงยังไงไม่รู้อ่ะมันดูไม่ปลอดภัยเลยตรงกับประตูซอยเข้าออกหมู่บ้านแล้วหนึ่งข้ามมาเจอต้นไม้อยู่เกาะกลางอีกสอง
อ่า
คน คนทานแหละต้องเอามาคุยแล้วก็ต้องขยับให้เขาหน่อยนะคะประชาชนบอกว่าต้องขยับหน่อยคุณป้าบอกแล้วว่าคนเนี่ยเห็นไหมไปข้ามตรงหน้าธนาคารมากกว่า
แล้วนี่นะ มีป้ายระวังจักรยานด้วย โอ้โห คนข้ามตรงนั้นนี่
ต้องระวังอะไรบ้างอะ
พะวักพะวง <laughs> หลายอย่างมากเลย
<laughs> ค่ะ
ระวังรถออกจากซอย ระวังจักรยานอีกแล้วไปต้องไปข้ามต้นไม้ดีที่ต้นไม้ยังเล็กคุณผู้ชม มันก็มีช่องว่างพอที่จะข้ามได้หน่อยนึงนะ
อืม
ถ้าต้นไม้โตกว่านี้จะแทรกตัวไปยังไงอะ
ค่ะ นะลำบากเลยนะคะ
เออช่วยดูแลหน่อยนะคะ ตรงนี้ อยากให้ประชาชนข้ามทางม้าลายก็ต้องจัดการเรื่องของทางม้าลายให้ดี เขาจะได้ทำถูกกฎจราจรไม่อย่างนั้นนะเขาไปข้ามทางอื่นอ่ะ
อืม
คุณจะไปว่าเขาไม่ได้
ใช่
นะ